สาระดีภายในหนึ่งนาที สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงฤดูฝน ทางคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เขาจะเปรียบเทียบว่าเป็นฤดูกาลปราบเซียนครับ ฤดูกาลปราบเซียน ไม่ว่าฟาร์มไหนที่เก่งๆ ก็ยังยอมช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่าแพะมักเป็นโรคภูมิแพ้ แพ้อากาศนะครับ โดยเฉพาะอากาศชื้น อากาศฝน มักเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ถ้ารักษาไม่ทันท่วงที ก็มีโอกาสตายได้สูงเช่นกันครับ ดังนั้นเกษตรกรคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ หรือใครที่สนใจจะศึกษา ก็ช่วงนี้ครับ ช่วงฝนหน้าฝนหรือปลายฝนต้นหนาวก็ให้มันระมัดระวังดีนะครับว่าแพะแกะเราจะป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
โอ้ ยตำกัน
เป็นหวัดเป็นไอจามเนี่ยนะครับ หวัดไอจาม ถ้ารักษาไม่ทันท่วงที ก็มีโอกาสไวรัสลงปอดทำให้แพะหรือแกะตายได้นะครับ จากนั้นนะครับถ้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคระบาดคือโรคพยาธิควรทำการถ่ายพยาธิเพิ่มเติมคือเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งครับ
โอ้ยพากัน หิวน้ำ
ขอบคุณที่รับชมครับผม